ดีค่ะ ขออนุญาตเข้าบ้านคุณกั้งก่อนหน่อยนะคะ
โอ้ยใครครับเนี่ย
พอดี คุณกั้งก่อนเขาบอกว่า
ว่าอะไรครับ
มาที่บ้านหน่อยพอดีว่าครัวเนี่ยนะคะ ตอนนี้คือเขาบอกว่าสวยมาก
อือหือ
แล้วก็แบบว่าสวยกว่าบ้านทำไมอ่ะทำไมก็เลยอยากรู้สิว่าเออครัวจะสวยขนาดไหนเนี่ยไหนไหนพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
อือหือ อ๋อ ได้ครับไหนได้มาเลย
ตอนนี้เห็นเริ่มเห็นแวบๆแล้วนะ
เริ่มเห็นแล้วเหรอเริ่มเห็นแล้วเหรอ
โอ้ โอ้ my god เดี๋ยวนะพี่ทำครัวด้วยเหรอ
เอ้ยเป็นไงล่ะ
ต้องทำหมายถึงว่าตัวเองเป็นคนทำอาหารเราต้องทำครัวขนาดนี้เลยอ่ะ
เป็นคนเป็นคนนึกนึกถึงคนอื่นดีครับนี่ก็นี่เลยอยากจะเชิญหนูมาไงให้หนูเพราะรู้ว่าหนูชอบทำอาหารใครที่เห็นแล้วชอบทานนี่ยังไม่เสร็จนะหนูเห็นปุ่มนี้ไหม
โอ้อะไร อ๋อ อ๋อ โอ้ โอ้โหเป็น soft light เวอร์มาก
เป็นไงครับครัวสวยไหม
สวยมากสวยอ่ะมีถ้วยมีชามอะไรแบบว่าตกแต่ง่น่ารักมากเลย
ใช ตอนนี้ทุกอย่างดีหมดนะฮะยกเว้นยังไม่มีแอร์แต่ดีเป็นแอร์
<laughs>
นี่
ใช่แต่ว่ามีไฟมีอะไรส่องลงมาด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็นี่ก็คือไม่ใช่ไฟนี่คือแสงธรรมชาติ
อ๋อ
เพราะเราชอบแสงธรรมชาติของของบ้านใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้ก็คืออุปกรณ์นะวันนี้อุปกรณ์ครบมากแล้วก็
ใช่
จะให้หนูมาดูว่าเป็นยังไงนี่แล้วก็มองออกไปข้างนอกเป็นไง มีสวนด้วยนะ
มีสวนด้วยแต่คือประเด็นคือแบบ
บรรยากาศบรรยากาศ
ดีมากเลยอ่ะเราทำแบบทำครัวกันไหม
อ่า
แบบว่าทำรายการอาหารได้เลยนะเนี่ย
ขนาดนั้นเลยนี่มีประตูออกสู่การ์เด้นข้างนอกด้วยนะครับ
ว้าว
เปิดไปรับลมได้ด้วยนะ นี่ครับ ชินใช่ไหมที่ต้องเอานิ้วปิดปกติใช่ไหม
อะไรคะ ทำไมอ่ะ
ลองทำมืออย่างนี้สิฟึบเนี้ยอ่ะ ลองทำมือต้องใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
เฮ้ย
ทำอีกรอบหนึ่งแรงขึ้นนะสมมติแรงยังไม่พอทำอีกด้านหนึ่งเอออีกรอบหนึ่ง
จริงเหรอ เฮ้ยได้อีกไหม
สามระดับ นี
โอ้โห่ โอ้โหอันนี้ทำครัวไทยได้แล้วนะ
แล้วถ้าปิดนะถ้าปิดทำยังไงลองให้เดาสิ
ตบมือเหรอ
ไม่ใช่เอามือกลับไปทางนึง
แต่ก็ดีนะมันแบบสมมติเราทำอยู่เราก็แบบเปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยโอ้ยดีมาก
ใช่ ถูกต้องนะครับอันนี้นะฮะ
ดีมากค่ะ
จาก Axia นะครับนะฮะแล้วก็ในบ้านใช้หลายอย่างของ Axia เขานะมีอันนี้ใช่ไหมมีเครื่องดูดควันใช่ไหมแล้วก็นี่เตาก็คู่กันแน่นอนเตาก็ของ
ค่ะ
Axia นะครับเตาไฟฟ้านะนอกจากเตาไฟฟ้า Axia แล้วมีอะไรอีกมองลงมาข้างล่าง
หืม
เครื่องอบเออเตาอบ Axia
เตาอบ เตาอบ ว้าว
ซึ่งหลายๆอย่างนี้ถ้าจะให้พี่ทำก็คงจะไม่ได้ <laughs> ก็เลยเชิญหนูมาเลย
<laughs> อุ้ยหนูเปิดอะไรไม่รู้อ่ะ
คืออะไรไม่รู้แต่นั่นก็ Axia เหมือนกันนั่นคืออะไร
เครื่องล้างจาน
ให้เดาเครื่องล้างจาน Axia โอ้โห
อุ้ยเนี่ย
สุดยอดไหม
ว้าวดีอ่ะ
ว้าวนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวพี่จะพาอวดบ้างมา
ได้ค่ะ
หนูอาจจะบอกว่าพี่ทำอาหารไม่ได้ใช่ไหมแต่อันนี้พี่ทำอร่อยแน่นอนนั่นคือ
อืม
เครื่องกาแฟนี่เครื่องกาแฟดีลองนี่นะฮะบอกเลยว่าทานทุกเช้าทุกวันนี้ก็คือไม่ต้องละไม่ต้องไปแบบร้านอะไรแล้วนะฮะเราสามารถเอาเมล็ดที่เราชอบเนี่ยใส่ตรงนี้ได้หรือจะเป็นแบบผงก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กดเครื่องตามที่เราสูตรตามที่เราต้องการอยากให้น้ำไหลผ่านเท่าไหร่อยากจะทำเป็น steam milk บ้างอะไรเงี้ย เครื่องนี้บอกเลยพี่โปรนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เชื่อว่าทำจริงทำจริงนี่เห็นไหม
อุ้ยมีมีกากกาแฟ
ใช่ เพราะว่าทำจริงไงครับเป็นไงฮะนี่แล้วก็มีถ้วยชามสวยงามมากมายเหมาะกับครัวใหม่ของเรา
อืม
ก็ต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าดีๆให้เหมาะกับครัวนะครับส่วนในนี้พี่ใช้เหมือนกันพี่ก็จะใช้พวกโปรตีน shake นะโปรตีน shake แล้วก็อาจจะเป็นพวกเนี่ยข้าวโอ๊ตข้าวอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้ไปเพื่อทานโปรตีนตอนเช้าบางทีเราก็จะโปรตีนตอนเช้าให้ท้องอิ่มบ้างหรือไปออกกำลังกายมาให้แบบมี power เต็มๆนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะเครื่องปั่นเครื่องนี้นะครับผมจากบราวน์เครื่องนี้ ปั๊บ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 อร่อยแน่นอนเครื่องใหญ่เครื่องนี้คือ Kenwood Kenwood นี้นะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หลายๆคนจะรู้ว่ามีหลายอย่างแต่อันนี้เป็นเครื่องผสมเครื่องผสมที่มีแรงสูงมากๆแล้วก็เราจะมาลองใช้กันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคแล้วก็ยังมี De'Longhi เหมือนเดิมนี่เบฟปกติหนูกินแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่บ้านอย่างเงี้ย
อือหือ
หนูต้องใช้ กาสวยขนาดนี้ไหมครับ
โอ้โห
เออนี่เราเทกาไปไม่ธรรมดานี่นะโอ้โหสวยขนาดนี้สวยขนาดนี้ไม่พอแล้วนี่ต้องมีคู่ด้วยตื่นมาเช้า breakfast
เวอร์มาก
breakfast ก็ต้อง โอ้โหแค่เสียงยังไพเราะ โอ้โห
เวอร์มากเวอร์มาก
ไงล่ะ De'Longhi เหมือนกันส่วนนี้ก็ Kenwood นะฮะเป็นอีกแบบหนึ่งของการปั่นหรือว่าผสมหรือว่าตัดหลายๆอย่างได้นะครับผมเป็นไงครับครัวพี่
สุดๆหนูอยากได้หมดเลย
สุดๆคือ น่าอิจฉาสุดๆจะมาอย่างนั้นหมดเลยโอเค
โอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าบ้านเราอยู่แค่ตรงนี้เราสามารถมาทำได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็พี่ไม่คิดค่าเช่านี่แต่วันนี้ฮะเราเห็นอุปกรณ์ของเราดีขนาดนี้แล้วเราต้องลองใช้จริงใช่ไหม
ค่ะค่ะ โอ้โห ใช่ใช่ใช่
อืมเพราะฉะนั้นหนูจะได้ลองใช้ว่าหนูชอบเครื่องไหนมากที่สุดนี่นอกจากรูปลักษณ์เขาสวยแล้วผมเชื่อว่าคุณภาพเขาดีแน่นอนนะครับเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรดี
อุ๊ย ค่ะ ใช
เราก็มีแขกรับ่เชิญนะครับผมมาทำให้ครัวนี้เป็นครัวจริงๆไม่ใช่ครัว prop
<laughs> เป็นครัวที่จะถูกใช้งานจริงๆในวันนี้
จะถูกใช้งานจริงๆในวันนี้เพราะฉะนั้นเราขอเชิญหนึ่งสองสามภรรยาท่านทู
ค่ะ ภริยาท่านทูต
ต อาจารย์เอิงเอ๋ยตึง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 
ตะตะตึงตึง อาจะถิงจิงถิงตงถิง
ตึงตึงกระจะตึงตึงกระจะตึงตึง
ถิงตงถิง
เราจะทำขนมกันใช่
กระจะ
ตงถิง
ตึงตึง
ไหมคะ ทำขนม
ใช่
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำอะไรครับแม่ทำไมกำลัง
ทำชูครีม
ค่ะ
ครับ
ค่ะมินิชูครีม
มินิชูครีมแล้วมันต่างกันไงครับ
มินิ
ก็มันอันลูกเล็กไง
อ๋อ มินิมินินะคู่
ก็มันลูกเล็กให้มันลูกเล็ก
อ๋อประมาณลูกเล็กและและอันนี้คือเตรียมของไว้แล้ว
อ่า เนี่ย ใช่
อ่ามีมีมีผู้จัดการของภรรยาท่านทูตบอกว่าให้ให้คัดก่อนแล้วก็ให้ให้จับผมใช่ไหมฮะตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเหงื่อได้ยังว่าได้ยัง
โอเคโอเค โอเค
โอเค นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะทำมินิชูครีมกันวันนี้แจกสูตรไหมครับหรือไม่แจก
ค่ะ ค่ะ
ไม่แจกค่ะ
ไม่แจกค่ะ
อุ้ย
เพราะอะไรครับ
เพราะของอร่อยค่ะ
เพราะอะไรค่ะ
ไม่แจกสูตรเพราะอะไรรู้ป่ะอร่อยทุกวันไม่ซ้ำกัน
เพราะอะไรฮะ
อ๋อ
นี่
<laughs> เพราะจำสูตรไม่ได้
โอเคครับเพราะฉะนั้น
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เริ่มเลยไหมฮะ
เริ่มเลย
ค่ะ
โอเคได้ครับเปิดไปแล้วอันนี้
ได้ค่ะ
เลขห้าถูกอันนะฮะเอานมทำไงครับ
เอานมใส่
ต้ม
อ๋อตกตกลงมาสอนหรือว่า
<laughs> โอ้โห
มาทำให้ร้อนร้อนไปไหมฮะ ที่โอเคเบอร์สาม
โอเค
ระหว่างรอก็มาตี
เอาไข่ลงก่อน
ปึ๊บใส่ไข่นะคะ
เออใส่ไข่นะเป็นคนไม่ดีนะชอบใส่ไข่เตรียมมาให้แล้วเพราะเราไม่แจกสูตรนะจ๊ะ
ใช่
ไม่แจกสูตรนะจ๊ะไม่แจกสูตรจ้า
กะเอาเองนะคะ
อ่าตี
โอเค
นี
ตีให้
ครับ
่
เข้ากันก่อน
โอเคค่ะแต่หนูทำเอง
อ่ะ อ่าหนูทำเองโอเค
ปึ
ปึ๊บ๊
บ
ยังไงต่อนะครับ
โอเค
ตีค่ะตีให้เข้ากัน
ค่ะ ตี
โอ
โอ้เคค่ะแรงกว่านี้ไหมคะ
อ่ะแรงกว่านี้เลย
อาชักกะเอิงเอิงเอย
บีบ
ต้องไปเองค่ะ โอเคค่ะ
เอาลิ้นสัมผัสดูว่าอุ่นไหม
แล้วคนอื่นจะทานไหม
อ๋อลืมไป
คุณแม่ว่าใกล้ได้แล้วนะ
เวลาเทกันนะครับ
ค่ะ
โอ้โหซับซ้อนกันมากเลยสองคนแม่ลูกเนี่ย
ทำไมภาพที่แปลกมาก
เดี๋ยวทำซาลาเปาต่อได้
อืมอันนี้ก็ทำซาลาเปาได้ด้วยค่ะ
ไส้ทำได้
ยังไม่ได้เปิดความร้อนนะ
เปิดแล้วค่ะที่หนึ่ง
เดี๋ยวสิคะเดี๋ยว
ตอนนี้เปิดที่หนึ่ง
อ้วน
โอเคค่ะ
มา
ตีเนาะ โอเคค่ะ
อันนี้ต้องอ่ะค่ะคราวนี้ต้องกวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะข้น
กดที่ดูดควันนะครับ
เดี๋ยวแม่จับ
เปิดฮูดครั้งเดียวก็จัดการกลิ่นตอนนี้กลิ่นหายเลย
ใช่
นี่เป็นเบอร์สาม
ความร้อนมันจะพอถึงจุดมันก็จะหยุด
เมื่อคุณแม่บอกให้กวนถึงก้น
เฮ้ย
อ๋อ
สิบสอง สาม
สำหรับคนคือแขกรับเชิญทำทำหนักเลยนะคะเนี่ย
<laughs>
ฮะ
แขกรับเชิญหรือผู้ดำเนินรายการตัวจริง
แขกรับเชิญในนิยามของเราอาจจะแตกต่างกันของเราคือเชิญมาทำครับ
เป็นยังไงคะ อ๋อ
แขกรับเชิญมาทำครับผมเดิน
<laughs>
นี่แรปเสร็จแล้วแล้วก็คุณแม่อันนี้แรปไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเอาไปไหนต่อ
เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นค่ะเวลา
แรปเอาเข้าตู้เย็น แรปเอาเข้าตู้เย็นเป็นยังไงครับไหนในห้า สี่ สาม action แรป
เดี๋ยวจะเอาเข้าตู้เย็นเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ
<laughs> ไปต่อครับ
อันนี้เดี๋ยวทำอะไรนะคะ
ตัวแป้งเหรอครับ
ตัวแป้ง
อ๋อเมื่อกี้ได้แค่ครีมใช่ไหมฮะนึกว่าเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จเหรอฮะ
ยังค่ะ
จริงๆ เครื่องเขานะคะก็คือแบบสามารถที่จะ preheat ได้ก่อนด้วยนะทุกคนก็คือเนี่ยเนี่ยกดเป็นเมนู
อืม
bake อย่างเงี้ยนะคะ เป็นไฟล่างไฟบนอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ลมเป่าก็ใช้โหมดนี้ได้เลยทุกคนแล้วก็คุณแม่บอกว่าเอาไฟ สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบโอเค
ใช่ สองร้อยยี่สิบ แล้วก็เป็นเราก็กด preheat ก่อนได้นะคะ ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีก็เตาก็ถึงอุณหภูมิแล้วค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อะไรที่ใช้แรงเยอะเราให้ผู้หญิงทำนะ ว้า
มาแล
นิดนึ
้
ว
งนะเอาบีบ
ว
มาแข่งกันบีบ
ได้ค่ะ
competition ของใครสวยต้องจำไว้ด้วยนะครับจำไว้ด้วยนะอันนี้
ยังไม่จะพอง
ทำไมนะคะอนุญาตนะ
โอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยได้ไหมฮะ
ออกมาเป็นไอติม
เนี่ยออกมามันจะไม่เท่ากัน
วงพิเศษนะฮะก็คืออันไหนที่
ขอลองใหม่นะ
อ่า
เกินเราก็เก็บเข้าไปนะฮะ
สองสองรอบ
พอแล้ว อืม
โอเคค่ะ
อ่ะ
เอ
อ่ะพี่กั้งนะ ไม่เอาไม่เอาไม่ผ่าน
อ่าฮะ
นั่นแหละ
ขึ้น เอ๊ะ
มา
ใช่
ทุกคนมีโอกาสนะครับ
อืมนั่นแหละ
นะ
ขึ้นชั้นแรก
สองแล้วก็
ขึ้นปึ๊ดอ่า
เออ
อืม
อืม
อืมได้แล้ว โอเค ชุบ สิบนาที
แล้วก็ เย่ โอเค
ชูครีมแค่นี้ กองเชียร์เยอะจังตึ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 ง ว้าวดูดี ทอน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 พี่เอา
อันนี้ของหนู
น้ำนี่ของละ
หนูเทอยู่แค่ตรงนี้
มันกลับได้หรือเปล่า
แล้วหนูอันแรกแล้วก็อันนี้
ไม่ว่าตอนแรกอันนี้อยู่ตรงนี้นี่
ไม่เดี๋ยวพอใส่ไส้ไปอันนี้คือสวยอันนี้เดี๋ยวใส่ไส้ไปก็พอ
อ๋อ
อ่าจะได้มีแรงอ่าได้
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่เติมให้เต็มทุกมุม yes yes อ่า
ปึ๊บ
โอเค ไงครับอ่ะชิมได้ไหม งับ
อืม อร่อยมาก หอมมาก
ว้าวทุกคนดูสิน่ากินมากเลย นี่
อร่อยมากค่ะทุกคน
อ่ะสมากินไปแล้วอร่อยมากโอเคติ้ง
ขายได้ ขายได้ อันนี้ขายได้ไหม
อืม อร่อยมาก เรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยกับ
กับอะไรคะ
มินิใจแอนชูครีม <laughs> เพราะว่ามีสองมีสองส่วน
<laughs>
อันนี้เป็นใจแอนอันนี้เป็นมินิค่ะ
ใช่ เรามี Giant ชูครีมแล้วก็มินิชูครีมนะครับอย่างที่ได้เราได้เห็นกันว่าก่อนที่เราจะได้ทำเนี่ย
ค่ะ
เราก็บอกว่ามันจะเป็นมินิชูครีม
ใช
อ่า
แต่ยังไงพ่ อพี่บีบปุ๊บบืดพรวด โอ้โหใหญ่ใจแอนกันไปเลย
เรา เราสองคนทำบีดออกมาเป็นใจแอนนะคะแต่คุณแม่ทำมาเป็นมินิ
Giant ใช่ครับเพราะ ใช่ ก็เลยเป็นมินิ Giant ชูครีมพร้อมย้อมน้องยูนิคอร์นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ที่ทำออกมานะฮะก็ต้องบอกว่าคุณแม่ภรรยาท่านทูตนะครับผมมาช่วยสอนนะฮะแล้วก็มาช่วยทำเกือบหมดอย่างที่เห็นในคลิปไปนะฮะแต่ก็เลยต้องถามว่าคนที่ทำอาหารมาทำขนมมาอย่างเงี้ยคุณ
ภรรยาท่านโทษค่ะ
ค่ะ
แม่วันนี้เป็นไงครับทำออกมาแล้วรู้สึกไง
สนุกดีค่ะ
สนุกนะครับ
ค่ะ
ได้เครื่องมือที่ดีช่วยมันก็จะทำให้ไว
เออ
อ๋
ขึ้นใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
อ
กินชูครีมไหม
กินชูครีมไหมไว้เรามาเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ค่ะ และนี่ก็เป็นคลิป Kitchen Tour ของบ้านพี่กั้งนะคะ ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะทุกอย่างสะดวกไปหมดเลยนะคะ บ้านพี่กั้งวันนี้นะคะ สนุกมากได้ทำชูครีมนะคะ เป็นมินิชูครีมแบบนี้นะคะ และครั้งต่อไปนะคะ พวกเราจะมาทำขนมอะไรกับครัวนี้อีกก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเป็นไงบ้างครับอิจฉาครัวไหม
อีชาดิ
อิจฉาไหม
ขอสักอันนึงได้ไหมคะกลับบ้านอันเนี้ย
เออได้ให้ยืมให้เช่า
ได้ปะ หรือว่าอันนี้
ได้วันละห้าร้อยเออโอเคยังไงต่ออีกมีอะไรอีก
แล้วอันเนี้ยถอดได้ไหม ถอดได้ไหม อันอันเนี้ยนึกออกว่าได้ไหม
ตู้ล้างจานไงตู้ล้างจานตู้ล้างจานไง
อันนี้ถึงแม้ว่าที่บ้านเรานะคะ จะมีอ๋อพี่เลี้ยงมีแม่บ้านนะคะแต่ว่าเราก็อิจฉามากที่เขามีอันนี้
นี่แล้วพี่ก็มีกาแฟด้วยครับนี่
เลิศมากอันเนี้ย
โอเค
เหมือนทานที่ร้านเลยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าคร
เจอกันคัลิปหน้าค่ะ
บ